เอียงไหม
ไม่ยังไม่ยัง
ไม่ยัง
กลางเลย หรือว่านั่งเอาตูดหย่อนแล้วก็กอดอย่างนี้ไว้
นั่นมันเลยใครจะ
ดูแลพี่ด้วย
ได้ครับเอาอะไรดีกว่าใครเลือกดีกว่า
พี่หนูกลัว
เดี๋ยวตัวมันลื่นหล่นเพราะตัวมันนะ
จ้าเอ๋
เอออีกทีนะไอ้กันอยู่ทีเดียว
ได้ไงวะ
ทีเดียวเดียว
จ้าเอ๋ยี่หน่อยสิจับไปสิ
ทีเดียวก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่จำไม่ได้นะ
พี่เสกขาถ่ายเลยค่ะขอร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรอยู่
ไม่อยาก
นักกีฬานักกีฬาคนที่สูงก็โต ปอดว่ะ
มิ้นอย่าให้เสียชื่อ บี เอ็ม จี
ค่ะจริงหนูปอดแหก
พร้อม
พร้อมมา
พร้อม
พี่ไอ้เนี่ยฟังจุดที่ไหนเดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อนเร็ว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 
แป๊บเดียว
ที่ไหน
เปลี่ยนให้กว้างๆเลยให้มันดูสูงๆได้ไหม
เป็นเล่นเป็นเล่นเป็นเล่น
เร็ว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 
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยพี่เปลี่ยนมุมก็แป๊บเดียว
ให้รู้สึกว่ามัน
ก่อนไปเลยก่อนไปเร็วทำเหนื่อยไปทำเหนื่อยขึ้นไปทำเหนื่อยไป
มากตอนนี้เหงื่อแตก
พี่พี่บอยรับกระทิงเนี่ยพี่
เอาความกดดันแต่ว่าแบบล็อก
ไม่ลง
ทำหน้าล็อกเล็กให้หน่อย
อ่ะเฮ้ยสี่สี่เคเตี้ยนึงนึงก่อนสี่เคเตี้ยนึงก่อน
สี่
เคเตี้ยหน่อย
สี่เคเตี้ยหน่อยจะได้ฟังอีกนิดนึงเร็ว
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
แป๊บเดียวน้อง แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่หายใจหลับตาหลับตาหลับตา
แล้วขอด้วย
เออหลับตาหลับตาเออ
เจเจแพนไปหลบหน่อยซีเคแพนหลบนิดนึง
อ๋อ
อ่าโอเค
เฉียวมาแหกเข้ามา
แหกไอ้ตัวเปิดไอ้
ไอ้ตัวมา
ทีเดียวทีเดียว
พี่เท่งอย่ากระดิกเท้าไงบอกแล้ว เร็ว
ไอ้ตัว
ไม่หลับตาไม่หลับตาไม่หลับตา
ไม่งั้นมันไม่ได้ไง
ไม่หลับตาไม่หลับตาไม่หลับตา
ไอ้ตัวไม่พอ
ขอแหกนิดแป๊บเดียว
พี่ โอะไร
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวเร็วพวกเราเร็วน้องกลัว
ไอ้ครับ
เอาเร็วไปช่วยน้อง
อ่าเล็กก่อนไปเล็กก่อนไปดูความพร้อมของเอกเลย เล็กก่อน
แล้วให้อีกคน
เดี๋ยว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 ให้คนมาช่วยเดี๋ยวคนช่วยใจเย็นใจเย็นให้คนมาช่วย
ทิ้งทิ้ง
มีหายใจลึก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้คนช่วยเร็ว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 ล็อกกันก่อนดีล็อกกันดี
พี่ทัศน์ทำไมไม่เอาเข้ามาอีกอ่ะมันไม่เห็นเหมือนตอนเมื่อกี้เลย
ๆไม่หลับตาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 
ช้า
กระทิงจับ
นี่คือให้มินไปเอง
กระทิงจับมือพี่ชาย
เดี๋ยวก่อนอย่าแกล้งกัน
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเอาเข้า
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งความเป็นความตายไม่แกล้งความเป็นความตายไม่แกล้ง
จับมือกระทิง
ช้าช้า
กระทิง
กระดึบ
พี่เหงื่อแตกเลย
กระดึบ
กระดึ๊บไปกระดึ๊บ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 ไปหน้าก่อนกระดึ๊บไปหน้าก่อนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระดึ๊บไปหน้าก่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปให้อีกเข้าไปให้อีกเข้าไปให้อีกเข้าไปให้อ่ะอ่ะดีอ่ะ
กระดึ๊บกระดึ๊บไปกระดึ๊บไป ใจเย็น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 
เราจะลงยังไง
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นค่อยๆเอาขาไขว้มาก่อนมิ้น
เอาไปนั่งสบายๆไปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งสบายๆก่อน
อ่ะทัดทัด save น้องทางนั้นไว้ถึง save พี่
แล้วนั่งให้ให้ถอนหายใจดีๆก่อน
อ่านั่งนั่งนั่งก่อนมิ้นนั่งบนแพลตฟอร์ม โอเคอ่ะโอเค ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มิ้นมิ้นใจเย็น
โอเคป่ะเฮ้ยนี่มิ้นค่อยแหย่ขาเขารับขาจับขา
อันนี้เขามีมีคนดู
หันหลังหันหลังหันหลังแหย่ขามา
เอาขยับขยับแพลตฟอร์มมาฝั่งนี้กระดานขยับกระดานมาฝั่งนี้เดี๋ยวเอาบันไดเข้ามาตั้งข้างในเดี๋ยวเอาแผ่นนี้ลง
อย่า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 
ไม่เป็นไรมีที่เขาจับอยู่เขาจับอยู่สั่นนิดเดียว
อ่ะทุกคนทุกคนจะจับไว้ให้มิ้นหมดเลยมา
ไม่ไม่เดี๋ยว
ใช่มิ้นอย่างนี้ใช่ไหมมิ้นหันหลังใช่ไหมแล้วมิ้นค่อยแหย่มานี่ก็จับขาให้อยู่กับซี่
ไม่ไม่
ทีละก้าวทีละก้าว
อย่าอย่าขยื่นมากน้องกลัว
ระวังเหยียบหัวเขา
โทษลูกพี่
เหยียบได้
เดี๋ยวพี่มิ้นยืนยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอากระดานนี้ออกก่อน
ลงลงล็อก
ยืนยืนก่อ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 น
จะดีเหรอพี่
ใช่เดี๋ยวเขาจะไปออกล่างให้จะได้ลงง่ายๆหมูยืนหมูยืนกระดานเดียวอันนี้กระดานเดียวแล้วกอดกันไปไว้
ไม่กดเล่นๆไม่ต้องกลัว
มันสั่น
ไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไร
ขนมเลยครับ
อ๋อมันคง
อย่าไปมอง
อยู่แล้ว
อย่าหวาดเสียว
พื้นไม่เรียบพื้นไม่เรียบไม่มีอะไร
มีก่อนแน่
กระทิงช่วยพี่ได้เยอะเลย
ไม่หมดแล้ว
ๆ
ทุกคนพักกินข้าว
ไป เอ้า
ใจเย็นอย่าให้ไปดูเดี๋ยวหวาดเสียว
ไปกำลังหายไป
นี่จะเป็นความสูงอ่ะเนี่ย
พี่อ่านไปหา
ไม่เคยบอก
เอาเอาบล็อก
ไอ้มิ้นคนแรกที่เดินวิ่งขึ้นไปไปไหน
มันอยู่นานกว่าได้เด้อ
เฮ้ยอยู่นานๆอยู่
เหงามดเกี่ยวรองเท้า
ไม่เหงาไม่เหงา
เท้าเท้าเท้าพี่กระใจบดีเลย ใครว่ามดตายมันยังไม่ตาย นี่ขอจีบมดอีกทีได้ป่ะ
มดป่ะ มด เอาใครขึ้นไปฉีดบอลให้หน่อยนะ
ครับพี่ จ้าเอ๋ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกัน
มุด มุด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  อ้าวกระทิงปีนลง ลงมาเลยลูกผู้ชายเว้ย
แค่ตอนนี้ก่อผมไม่ไหวแล้วพี่
มาขาดโอเคพี่มิ้นลง
พี่มิ้นลงก่อน
เอาผมลงเลยครับ
เอา
ดูพี่มิ้นหน่อยดูพี่มิ้นหน่อยเร็ว
มันไดมาถึงขามันนะเนี่ย
มันมีเสียงที่ไหนนะ อย่างนี้เลยนะเหมือนตกลงไปตั้งแอกแล้ว
จบมาจากฮอลลีวูด เพลงแรกคุยเลย
ไอ้ ลืม ว่า ไปกระสือมาด้วยนะไปกระสือมาด้วยนะ